ไปดูกัน
กันเป่าดิ
สวัสดี มาเซอร์ไพรส์วันเกิดอิงล่วงหน้า เพราะพรุ่งนี้ไม่ได้มาแน่นอน เค้กน้องโฟกัสก็มา เดี๋ยวโดนไฟ เฮ้ยกัดเป่าไหม เออ ไปดิ เป่าเลยเหรอ เออสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆเย็นให้ตกไวๆนะมึง
ทีเดียวดับเลย
อ่ะ โฟกัสเป่า เก่งมาก
อ่ะจุดจุดจุดให้เขาด้วยนะจุดให้เขาเป่า
อ่ะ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 
พอดีไหมพอดี
อ่ะอ่ะอ่ะเป่า อ่ะ
เฮ้ยอย่าโดนหน้าลูกนะ ไม่เอาเดี๋ยวเหม็นควัน เหม็นควันเลยพอแล้ว
อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเป่าเร็วเร็ว
ไปเป่าดิ
โอ้ยเก่งจังเลย มาถ่ายรูปกัน
ชื่นใจก่อนชื่นชื่นใจนะอิงก่อน
อ่ะชื่นใจอิงดิ เก่งที่สุด ถ่ายรูปถ่ายรูป